ข้อความจากจักรวาลส่งมาถึงคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ถ้าคุณปัดมาเจอ แสดงว่านี่เป็นข้อความที่ส่งถึงคุณนะคะ Gray endings are inevitable คุณอาจจะเคยเจออะไรบางอย่างมา มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ ซึ่งมันจบลงแล้วค่ะ บางอย่างเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็จะเข้าใจมันมากขึ้น บางครั้งการที่เราจบอะไรบางอย่างไป ก็ทำให้เราเนี่ยโล่งใจเมื่อผ่านสถานการณ์นั้นมา แล้วก็รู้ว่าบางครั้งการที่จบลงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่จะยังอยู่ตรงนั้น ทั้งที่มันอาจจะไม่ได้ดีเลยนะคะ Storm every hurricane comes to an end ต่อกันเลยนะคะ ก็คือว่ามันอาจจะมีพายุ มันอาจจะมีเฮอริเคน มันอาจจะมีอะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าปัญหามาสะสมเต็มไปหมด แต่ทุกพายุมันมีวันจบสิ้น ตอนนี้คุณมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ มันจบไปแล้วปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณที่ทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจ มันถึงเวลาจบแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสบายใจขึ้น Tree let them go ใครก็ตามสิ่งใดก็ตามอะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือเป็นทุกข์ ปล่อยพวกเขาไปค่ะ let them แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องยึดติดกับใคร เพราะคุณไม่ต้องไปผูกกับความรู้สึกแย่ๆ หรือความรู้สึกเสียใจที่เคยเกิดขึ้น ปล่อยให้มันจบไปค่ะ Sword make the change ลองลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งที่คุณอยากทำมาตั้งนานแล้ว ทำสิ่งที่คุณอยากลองทำ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะพบว่าคุณน่าจะทำมาตั้งนานแล้วนะ แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ลองทำในสิ่งที่คุณอยากจะลองทำ อยากตัดผม อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากเรียนอะไรใหม่ อยากเสริมอะไรก็ตาม คุณลงมือทำได้เลยนะคะ สิ่งร้ายๆ เรื่องไม่ดี จบลงไปแล้ว ปล่อยมันไป อย่าไปอยู่กับมัน อย่าไปติดกับมัน มาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ จักรวาลเนี่ยเขาเปิดทางมาให้คุณแล้ว สิ่งร้ายๆให้จากไป แล้วให้คุณมาดูแลตัวเอง แล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เมื่อเราดูแลตัวเองดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ หากอยากรับคำทำนาย อย่าลืมพิมพ์รับคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามคุณหนู Tarot and Runes เป็นค่าครูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขมากยิ่งขึ้น สิ่งไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไป เจอแต่สิ่งดีๆ ตามที่ไพ่ทำนายนะคะ